ทางด้านของนายจตุพรพรหมพันธ์นะครับออกมาระบุถึงคำวินิจฉัยเลื่อนการเลือกตั้งของศาลรัฐธรรมนูญนะครับว่าไม่มีกฎหมายใดที่รองรับโดยเชื่อนะครับว่าแม้จะเลื่อนหรือไม่เลื่อนการเลือกตั้งปัญหานั้นก็ยังคงมีอยู่ครับ นายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช กล่าวในรายการแถลงข่าวถลกหนังเทือก โดยเห็นว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไม่มีกฎหมายใดรองรับรวมทั้งไม่มีผลต่อการชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์ ที่ประกาศชัดเจนว่าจะยังคงเดินหน้าเคลื่อนไหวขัดขวางการเลือกตั้งจนถึงที่สุด นอกจากนี้ยังเห็นว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ให้นายกรัฐมนตรีต้องหารือกับประธานกกต.เพื่อกำหนดวันเลือกตั้งใหม่เหมือนเป็นการบังคับ โดยนายจตุพรเชื่อว่าแม้ท้ายที่สุดหากมีการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปปัญหาก็ยังคงมีอยู่ทั้งการชุมนุมคัดค้านของม็อบประชาธิปัตย์และการเริ่มต้นกระบวนการจัดการเลือกตั้งใหม่ทั้งหมดโดยยังไม่มีผู้รับผิดชอบเงินงบประมาณที่ใช้ไปแล้ว อย่างไรก็ตามก็ต้องรอความชัดเจนหลังจากนี้หากมีการหารือกันระหว่างนายกรัฐมนตรีกับประธานกกต.ที่เกิดขึ้น ซึ่งโดยส่วนตัวเชื่อว่าแม้ เชื่อนะครับว่ามีสองช่องทางคือไม่มีการเลือกตั้งแต่จะเกิดการปะทะกับกลุ่มผู้ชุมนุม แต่หากมีการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปก็จะมีแรงกดดันจากคนที่ไม่เห็นด้วย
ศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้เลื่อน ทั้งที่ไม่มีกฎหมายรองรับ และแต่ละฝ่ายก็ไม่มีทางเลือกเป็นอย่างอื่น ท่านไม่มีข้ออ้างข้อใหม่แล้ว ถ้ามีข้ออ้างข้อใหม่ ก็จะเป็นเรื่องของประชาชนที่เขาจะอ้างว่าเขาไม่ควรให้ท่านทำหน้าที่นี้ต่อไป เพราะฉะนั้น นะครับตั้งหลักตั้งสติกัน และร่วมหาทางออกให้กับประเทศ คือถ้าคิดว่าตัวเองมีที่มามีความเชื่อทางการเมืองอย่างไรนั้น บ้านเมืองนี้ไม่จบ หรือการคิดว่า จะให้สุเทพเทือกสุบรรณชนะอย่างไรนั้น ปิดประตูนะครับ ไม่มีทางที่ประชาชนนี้เขาจะยินยอมยกบ้านยกเมืองให้กับสุเทพเทือกสุบรรณ
ส่วนการประกาศใช้พระราชกำหนดฉุกเฉินที่ห้ามเข้าพื้นที่ถนน ยี่สิบหก เส้นทางและอาคารที่สำคัญ สิบสาม แห่งซึ่งม็อบประชาธิปัตย์บุกยึดนายจตุพรเห็นว่าสรสต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดเช่นเดียวกับกรณีการประกาศใช้พระราชกำหนดฉุกเฉินในช่วงที่มีการชุมนุมของกลุ่มนปชเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่อย่างไรก็ตามนั้นเชื่อว่ารัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะใช้บทเรียนจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมกลุ่มนปชเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้อำนวยการสอชในขณะนั้นสั่งให้มีการสลายการชุมนุม โดยได้ใช้กระสุนจริงกับผู้ชุมนุมจนทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากมาเป็นตัวอย่างว่ารัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์จะไม่ใช้ความรุนแรงในการปราบปรามประชาชน ส่วนกระแสข่าวการปฏิวัติที่มีมาอย่างต่อเนื่องนั้นฝากถึงกองทัพว่าปัญหาทางการเมืองก็ต้องแก้ด้วยการเมืองเพื่อแสดงให้เห็นว่าบ้านเมืองมีความเป็นประชาธิปไตยโดยไม่มีระบบใดมาครอบงำ